นับแล้ว อ่าดูก็ดูนับตังค์นะคะ หนูยังไม่อ่านเม้นต์นะ
สาม
เลยพี่พีสัญญาปีหน้าจะให้สวยกว่านี้
สี่ แล้วก็ห้า
จริงๆเอาปีหน้าหนูจะให้สวยกว่านี้นะ
แปดเก้า
อ่าแค่สองวันเลยนะกระบอล
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
ไลฟ์สดสองชั่วโมงวันละสองชั่วโมงไลฟ์สดเลย ไม่ตอนแรกว่าจะเอาแค่แบบ
ยี่สิบ
สิบแปดเก้าเก้าแปดเก้าคนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เอ๊ะ มันจะ น้อยไปนะอะไรเงี้ย เผื่อพี่พีชจะพาใจดีพาแฟนคลับแบบอย่างเรามา แฟนคลับอย่างเราไปใครก็อย่างเรา
มาทำบุญกันแล้ววันนี้นะครับ
เห็นพี่พีทไหม
ได้อิ่มบุญกันไปแล้ว
คุณซีมีพี่พีทเขาภูมิใจมากนะครับบอกไม่ต้องไปช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมนับเอง
เดินทางขอให้ปลอดภัยนะครับ ขอให้ได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
ยังไง
จำวันนี้นะครับไว้ในจิตในใจของท่านทุกคน เดินทางกันให้ปลอดภัยไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับ
ใช่จ้า
มาเอาเย็นๆไปแล้วกลับไปก็ขอให้
เราส่งมาจากนนทบุรีเลย
สำเร็จสมประสงค์ทุกๆประการนะครับสาธุสาธุสาธุครับ
ต้นนี่มาจากเชียงใหม่พี่พีแฟนคลับจากเชียงใหม่ส่งมาให้
ยอดวันนี้คงจะ ได้คร่าวๆนิดเดียวนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่กำลังนับอยู่
ใช่ค่ะ
ในมีมีส่วนที่โอนมาด้วยนะครับโอนมาจากต่างถิ่นต่างที่นะครับและอยู่ในตู้เซียมซีในตู้รับบริจาคก็ยังมีนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะ
เอาไว้ที่วัดนี่แหละค่ะ ปีหน้าจะเอาเป็นของ
คอยติดตามทางต้องมนนะครับ เฟซบุ๊กของต้องมนกันแล้วกันนะครับถ้าอยากทราบตัวเลขที่แท้จริง นะครับวันนี้ก็คงจะได้คร่าวๆเจ้าหน้าที่กำลังนับอยู่นะครับ
นี่ค่ะแบงค์ร้อย แบงค์ห้าสิบค่ะ ไม่ค่อยถนัดนับตังค์ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเอาหัวหักไปให้ทางเดียวกัน
เสียบใหม่นะ
โอ้ไม่เสียบแล้วลูก
ทำไมอ่ะ
เสียบเข้าเสียบออกนั่นแหละจะได้ถวายแล้วลูก
ขออนุญาตจ้ารบกวนขอถ่ายรูปหน่อยนะจ้าคนสวย
ค่ะ
วางขาไหม
นานๆได้เจอ ขอถ่ายหน่อยนะจ้าขอโทษนะจ้า หนึ่งสองสาม
เป็นโทรศัพท์
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะนับไม่นับอันเยอะๆอ่ะจะได้งงง
ไม่งง
ไม่งงปกตินับบ่อยใช่ไหม นับแบงค์ไปยัง
รู้ค่ะแต่ซื้อมันถูกก็เลยใช้ได้ไม่เลือก อันนี้เขาซื้อเครื่องนับแบงค์นี่ลงทุนซื้อเครื่องเคาะใจ
แปด
เครื่องเคาะใจ
แปดพัน แล้วใครจะจด
พี่พีจด
ค่ะพี่พีมีกระดาษ
โทร
จดใส่ที่โทรศัพท์แบงค์พันแปดใบ แบงค์ห้าร้อยเจ็ดใบ
ได้ค่ะ
แบงค์พัน
แปดใบ
แปดใบ
ค่ะ
แบงค์ห้าร้อยเจ็ดใบ
ไม่มีลิขสิทธิ์ หนึ่งสองสาม
แบงค์ร้อยแปดสิบใบ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวก่อน
เจ็ดแปด
เอา double check
สอง
แปดสิบใบ
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
แปด แบงค์ยี่สิบแปดใบ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบค่ะ
อย่าง แบงค์ห้าสิบ โอ้ย หลังนะเนี่ยแบงค์ห้าสิบห้าสิบใบ
แสดงว่าไม่มีใครเสียบแบงค์ห้าสิบเพิ่มเลยเช็คอีกทีก็ได้ค่ะ
เช็คไหม แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสามสี่ ห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอ้ย นับเสียงดังอ่ะ
ยี่สิบเอ็ด
เอาใส่กระถางไว้
สาม
นี่เนี่ยเราไม่ที
ยี่สิบหก
อะไรนะยี่สิบยี่สิบห้า
เจ็ด แปดสิบเก้าสามสิบ
เนี่ยนับเสียงดังคนเดียว
สามเอ็ดสามสองแล้วเร็วๆสามสามสี่ห้า
ขำอ่ะ
สามแปด
นับหนึ่งแล้วไปตรงไหนไม่ได้แล้ว กบรับสามรอบแล้วคุณแม่ยังไม่เสร็จ เพราะว่า
นาทีปวดแล้วแล้ว เราไม่ได้กลับบ้าน ห้าสิบ ห้าสิบ
สี่ห้า
สมาธิ จะเลี้ยงลูกต้องมีสมาธิก่อนเว้นทีละสิบละกัน
จริง นับทีละสิบแล้วคุณนะ
ห้าสิบใบ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบจริงปะเนี่ย
มานับให้
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบ
นับไป ได้ค่ะ
สิบ
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเอายอดที่ต้นก่อนค่ะเอายอดที่ต้นก่อนค่ะ
สี่ สี่สิบ สี่สิบห้าสิบ
พี่พี่พีทพี่พีทเอาน้ำออกแล้วก็เสียบเข้าไปในนั้น อยากกินน้ำก็เสพราดสักเลย
อ่ะไปจ้ะอันนี้อะไรเนี่ย
ใช่ไหม
นะก็ถึงได้นั่นแหละ
เกินใบหนึ่งอ่ะ
อุ้ยแปดสิบเอ็ดเหรอ
อ๋อ
ผิดแล้ว
สามสี่
นับใหม่ดีๆอ่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะช่วยกันนับ
หนึ่งสองสาม
ก็เลยไป นับพี่ขวัญนับอันนี้ยี่สิบ
หรอของไหม
เท่าไหร่สิบ
มิวไปขอได้นะเอาเอาไปเอาได้นะ
กองละสิบแล้วกันจะได้ไม่งงแล้ว
เนี่ยสิบหกอันเนี้ย
หอมมากมิว
นะ
ไปไปส่งพี่มิวเอาหน่อยได้ปะ
อันนี้สิบ
เอาให้หน่อยได้
ไปส่งไปไปส่งพี่มิวเอาได้ไหม
พี่มิวขี้เกียจลุกแล้วเห็นไหมเกินเลยนึง หนูนับถูก
พี่มิวพี่มิว ไม่ไหวนะเราอ่ะแปดสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดใบแบงค์ร้อย
อ่ะแปดสิบเอ็ด
พันต้องเป็น
แปดสิบเอ็ดแล้ว อะไรแบงค์ร้อย แบงค์ร้อยแปดสิบเอ็ดแล้ว
แบงค์พันมีกี่แบงค์นะคะคุณแม่
แบงค์พันมีอยู่แปด แปด แบงค์ร้อยแปดสิบเอ็ด โอเคอ่ะ สี่ เจ็ด โอเค อ่ะพีท มาแก้มบุ๋มถือตังไปสิ มียางไหมอ่ะ ไปถือเอา
อ่ะแคป
เอฟ ซี ขอ
แคปค่ะ
ได้ค่ะ
นี่นี่ทางนี้ค่ะ ยอดเท่าไหร่จ๊ะ เอาไป
แป๊บหนึ่งแป๊บ
กองอำนวย
ต้องตกลงสองหมื่นเท่าไหร่นะ
อยู่ที่พี่พีท ไม่รู้สองสองไม่ได้ยินที่พี่พีทพูด
สองหมื่นเท่าไหร่นะ
สองหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบ
โอ้เลขสวยอ่ะสองสองหก
สองหมื่นสองหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบอ่ะพิมพ์หน่อย
โอนเข้ามาแต่ว่า
สองหมื่นสองพัน สองสองหกศูนย์ที่อยู่บนต้น ค่ะแล้วก็ อ่ะสองสองอันนี้เป็นยอดของหนูของหนูเองนะคะสองสองหกศูนย์บวกบวกแปดพันคุณซินีสองสองหกศูนย์บวกแปดพันให้หนูหน่อยค่ะ บวกแปดพันให้หนูหน่อยค่ะ
แม่ใครบอกว่าหลวงพ่อไม่ว่า
ของว่าว่าอะไรอ่ะ
โห เดินไปหยิบคืนแม่
ได้ค่ะ อะไรอะของเพชรอะเหรอ
ปู่เนี่ยนะเขาชอบปูมากเลยนะปูไลฟ์สดแต่เขาบอกว่าปู
ไม่เป็นไรพิมพ์ได้คุณเต้ยพิมพ์ได้ค่ะ
แล้วเอาไปให้น้องน้ำดู
เราไม่ได้ปักตะกร้าคุณซีมีสองสองอะไรหกศูนย์บวกแปดพันให้หน่อยค่ะ สองสามสี่หกศูนย์สองสาม อายอดทั้งหมดของทางพี่นิดานะได้สองสามสี่เอ้ย สองสองสี่เอ้ย สองสามสี่หกศูนย์ ทั้งหมดของพี่นิดาได้เท่านี้นะคะ
ห้ามวิ่งนะ ไม่ไม่ ไม่นะน้องหมูไม่ได้
แม่
ครับ
ใครบอกว่าหลวงพ่อไม่ว่า
หลวงพ่อว่าอะไรอ่ะ ว่าอะไรพ่อว่าอะไรอ่ะว่าเพชรอะเหรอ
ไม่ว่าอะไรอ่ะ
ใช่ไหม ได้เท่านี้นะคะ อันนี้ของสายพี่นิดาสายเดียวนะ ไม่รวมกับของใครอื่นๆใดๆนะคะ แปดพันบาทจะออกไป อนุโมทนาบุญเป็นของพี่นิดาเนาะไปลดหย่อน แล้วก็สองสองสองหกศูนย์อะไรนี่จะเอาไปออกไปอนุโมทนาให้กบไปลดหย่อนนะคะ
มือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโดนมา โอเค เท่านี้นะคะโอเคคุณแม่ ตามนี้นะคะนี่สายของพี่นิดาสายเดียว คุณแม่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งหาได้เท่านี้ก็ดีแล้วเนาะ รอก็รอบก่อนเลขก็สวยใช่ไหมพี่แก เดี๋ยวหนูต้องโอนคืนกบพันหนึ่งนะ กบ เพชรเอาน้ำไปไหมเอาน้ำไหม
เอาเอาไปทุกคนค่ะ เอาไปเปล่า
เอาค่ะเอาให้กบเลยค่ะ เอาให้กบเลย
เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้
เอาสิไม่ได้
โกหกหรือเปล่า
โกหกเรื่องอะไรอีกอ่ะ
ก็แม่บอกว่าหลวงพ่อไม่ว่าหรอก
แล้วหลวงพ่อว่าอะไรอ่ะ
เอาคืนดิ
เข้าเบอร์ของ ยอดยอดของพี่พีทเอาบวกไปเพิ่มเพราะจริงๆแล้วก็ตอนนั้นไปกับแม่แล้วรอบแต่ว่ายอดมันทั้งหมด มันกลายเป็นสามหมื่นสามสามหมื่นสามลบสี่พัน สี่พันคนได้ที่มีอยู่
อุ้ยยังไม่ได้กล้วยสักหวีเดี๋ยวไปขอ
เพิ่มไปอีกสองหมื่น
เท่าไหร่นะเป็นเท่าไหร่นะ
อะไรนะไม่อันนี้ทางแม่เขาจ่ายไปก่อน
ใช่แต่ว่า เราจะได้รวมมาแล้วก็เราบอกว่าเรารวมกันมาได้เท่าไหร่
ของด้อมใช่ไหมอืม
พี่พีทอะไรอ่ะสองหมื่นเก้าเท่าไหร่นะ
อ่าแป๊บนึงนะคะ
ไม่เพราะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ให้แคปไง
เนี่ย เขาให้กล้วยเนี่ยคุณแม่อยากได้มากกล้วย ได้เดี๋ยวไปขอพี่พยาบาล
ศูนย์
เกินไปตัว
แล้วก็บวกบวกยอดเราเท่าไหร่นะ
ก็บวก สองสองหกหกศูนย์
สองสอง
สองสองหกหกศูนย์ นี่ทั้งหมด
นี่คือยอดทั้งหมดนะครับ
อ่ายอดทั้งหมดนะคะ คุณแม่แคปให้หน่อยของด้อมใช่ไหมคะของด้อมแก้มพีทนะคะ
ใช่ของด้อม